มาแล้วครับฤดูการเก็บเมล็ดผักหวานป่าวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมาแนะนำเคล็ดลับในการเพาะเมล็ดผักหวานป่าให้งอกไวภายใน 5-7 วันสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากเพาะเมล็ดผักหวานป่าให้งอกไวต้องทำแบบนี้มาดูกันเลยนะครับ นี่คือเมล็ดผักหวานป่าที่หล่นลงมาแล้วรากงอกออกมาแบบธรรมชาติวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพามาเก็บเมล็ดผักหวานป่าไปขยายพันธุ์ต่อเคล็ดลับที่สวนเราก็จะปล่อยให้เมล็ดผักหวานป่าแก่จัดก่อนจนเนื้อเริ่มเปื่อยยุ่ยเพราะว่าเรานำมาเพาะเมล็ดจะรากงอกไวเพราะเมล็ดผักหวานป่าแก่จัดเต็มที่แล้วสังเกตจากเมล็ดที่ร่วงหล่นจากธรรมชาติก็จะเริ่มรากงอกแล้วแสดงว่าเขาแก่จัดเต็มที่เราก็จะมาเก็บเมล็ดผักหวานป่าไปเพาะชำขยายพันธุ์ต่อการเก็บเมล็ดผักหวานป่าเราจะเก็บปีละครั้งเคล็ดลับก็จะปล่อยให้เมล็ดผักหวานป่าแก่จัดเต็มที่ก่อนเราค่อยจะเก็บเมล็ดเปอร์เซ็นต์การงอก 100% หลังจากที่เราเก็บเมล็ดผักหวานป่าได้แล้วก็จะนำมาใส่ถุงตะข่ายเขียวเพื่อที่จะทำความสะอาดขัดเมล็ดผักหวานป่าก่อนนำไปเพาะนำเมล็ดผักหวานป่าใส่ถุงตะข่ายแล้วก็ขัดล้างทำความสะอาดให้เหลือแต่เมล็ดด้านในค่อยๆขัดถูถูล้างเบาๆเอาเนื้อเมล็ดผักหวานป่าออกให้หมดน้ำที่เราใช้ล้างเมล็ดผักหวานเราก็สามารถนำไปทำจุลินทรีย์ได้ต่อล้างขัดแยกเนื้อเปลือกและเมล็ดออกจากกันประมาณ 2-3 น้ำให้สะอาดที่สุดเสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงเพื่อที่จะให้เมล็ดผักหวานป่าดูดซึมน้ำเข้าไปให้เยอะที่สุดเพื่อเพิ่มความชื้นกระตุ้นให้รากงอกไวหลังจากนั้นเราก็นำทรายก่อสร้างใส่ตะกร้ามาเจาะเจาะเจาะเป็นหลุมแบบนี้ให้เท่ากับขนาดผักหวานป่าเจาะห่างกันหลุมละ1 เซนติเมตรไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทำให้เต็มกระบะเพาะของเราให้ได้มากที่สุดสำหรับกระบะนี้ก็น่าจะได้ประมาณ200เมล็ดเปอร์เซ็นต์การงอก 100% รับประกันว่างอกทุกเม็ดแน่นอนเราก็นำเมล็ดผักหวานป่ามาใส่ในหลุมที่เราเจาะไว้เอาด้านที่เป็นขั้วของเมล็ดลงไปว่ารากของเมล็ดผักหวานป่าก็จะงอกออกมาด้านที่เป็นรูหรือเป็นขั้วใส่ลงไปในหลุมง่ายๆแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยๆทรายให้ปิดเม็ดผักหวานป่าไว้หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำมารด1รอบเพื่อที่จะให้ทรายรัดเมล็ดผักหวานป่าไว้ให้แน่นก่อนแล้วค่อยนำฟางมาคลุมไว้ด้านบนเพื่อเป็นการรักษาความชื้นให้กับเมล็ดผักหวานป่าเป็นการบ่มอีกรอบหนึ่งภาชนะที่จะนำมาใส่ทรายก็ต้องให้ระบายน้ำได้ดีอย่าให้น้ำท่วมขังโดยเด็ดขาดถ้าระบายน้ำไม่ดีก็จะทำให้เมล็ดผักหวานป่าเราเน่าเสียหายได้หลังจากนั้นก็นำฟางมาคลุมไว้ด้านบนเพื่อรักษาความชื้นเป็นการบ่มเร่งให้รากงอกก็รดน้ำที่ฟางอีก1รอบคลุมไว้แบบนี้ 5-7 วันโดยไม่ต้องรดน้ำ รากก็จะงอกออกมาจากเมล็ดได้ 100%แน่นอน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ